สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋า อัดคลิปไปรอบนึงแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าคลิปเด้งไปเนาะ สำหรับสูตรสองวันนี้นะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะของวันที่ยี่สิบสามนะคะ ก็สรุปผลก่อนนะคะของวันที่สิบเก้าเนาะพี่น้องจ๋าว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ก็สำหรับ วันที่สิบเก้านะคะ แนวทางนะคะหกตัวนะคะออกสาม สอง สี่ หก สาม ศูนย์นะคะ สามตัวบนออกหก สาม ศูนย์นะคะสองตัวบนออก อ่าสาม ศูนย์นะคะสองตัวสองตัวล่างออกสี่ หกนะคะสำหรับชุด อ่าห้าตัวนะคะ อ่าชุดสี่ตัวนะคะ ส่วนสามสองนะคะก็ทางสปปลาวนะคะเป็นบางเว็บนะคะพี่น้องจ๋าก็ออกสามสองเนาะ ส่วนบางเว็บก็เอาห้าตัวนะคะเอาห้าตัวนี้เอาสองตัวหน้านี้เป็นตัวล่างนะคะพี่น้องจ๋า แอดก็ต้องสรุปหมดนะคะเพราะว่าบางพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะพี่น้อง อย่าเพิ่งรำคาญกันเนาะ อ่าสำหรับเลขวิ่งนะคะก็เข้านะคะสี่กับศูนย์นะคะ ก็เข้ารองสี่เข้าสี่สองเข้าชุดห้าตัวนะคะแล้วก็ อ่า นี่นะคะชุดนี้เนาะ ก็ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะที่สายวิ่งสายรูดนะคะถ้าทางอ่า ทางสี่ตัวนะคะก็เอาสี่ตัวหน้าแบบนี้นะคะเป็นล่างเนาะสี่หก ถ้าวิ่งรูดก็เข้าสี่หกนะคะพี่น้อง แอดเจาะสี่สามแล้วก็สี่เจ็ดเลยนะคะพี่น้อง ก็สำหรับสายเจาะวันนี้นะคะก็บางพื้นที่ก็ดีใจด้วยแต่บางพื้นที่ก็หลุดไปนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบสามนะคะกับแนวทางลาวพัฒนาสูตรสองนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะพี่น้อง แอดก็ให้เด่นศูนย์นะคะ นี่นะคะเด่นศูนย์เด่นห้านะคะวิ่งรูดนะคะที่ศูนย์ที่ห้าที่เจ็ดที่สี่และที่เก้านะคะแอดชอบนะคะ อ่าศูนย์นะคะ ห้า เจ็ดและสี่นะคะในสี่ตัวห้าตัวนี้นะคะจะต้องมาให้เห็นอย่างน้อยสองตัวเนาะ เพราะว่าคำนวณมาแล้วนะคะแอดก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจเนาะ อ่าสำหรับรอบที่ผ่านมานะคะรอบวันที่สิบสามนะคะกับสูตรเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวก็เข้า เปียงป้างเหมือนกันนะคะ ไปลุ้นกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าแอดได้ตัวไหนเนาะ แอดก็ให้เด่นศูนย์ลงห้าไปนะคะสำหรับสูตรสองนะคะพี่น้อง ให้ศูนย์นะคะ เจาะก็จะมีสองศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะคะ ก็ชอบที่ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะคะ ส่วนห้านะคะก็ชอบอ่าก็เจาะได้ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก และห้าเก้าเนาะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ตัวชอบห้านะคะก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้านะคะพี่น้อง สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็เลือกเอาได้เนาะจะเอาไปจับกับตัว ตัวตัวตัวนี้ก็ได้เนาะตัววิ่งรูดก็ได้นะคะ เพราะว่าในห้าตัวนี้จะต้องมาอย่างน้อยสองตัวแน่นอนนะคะ ค่อนข้างที่จะมั่นใจอย่างนั้นเนาะ มั่นใจทุกงวดนะคะพี่น้อง ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับสูตรสองนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอด มาทุกๆคลิปเลยนะคะ คลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ